สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านเข้าสู่ channel ติวเข้มมือใหม่หัดทำ YouTube by ตะวันค่ะ สำหรับท่านใหม่ๆที่เพิ่งเข้ามาติดตามช่องติวเข้มมือใหม่หัดทำ YouTube นะคะ วันขอเล่าประสบการณ์ตัวเองนิดหนึ่งให้ทุกคนฟังค่ะ ด้วยความที่ช่องนี้นะคะ วันตั้งใจทำเป็นช่องติวค่ะ แชร์ประสบการณ์จากมาดามบ้านนาสวีเดนนะคะ ช่องของวันวันเรียกว่าช่องของวันประสบความสำเร็จ ในระดับหนึ่งแล้ววันทำช่อง YouTube แบบมีความรู้วันเป็นครูการตลาดที่เมืองไทยนะคะ พอมาอยู่เมืองนอกวันเปิดช่องมาดามบ้านนาสวีเดนเดือนตุลาคมนี้จะครบสองปีค่ะ ซึ่งทุกวันนี้รายได้ของวันก็เป็นไปในตามแผนในเรื่องของรายได้ที่วันเคยทำคลิปให้ทุกคนดูแล้วนะคะ ด้วยความที่วันมีความรู้ทางด้านการตลาดวันก็เลยเปิดช่องเพื่อแชร์ประสบการณ์เทคนิคดีๆที่วันใช้จริงได้ผลจริงมาให้พี่ๆน้องๆทุกคนฟังได้ในฐานะที่เราเป็นนักการตลาดและวันนะคะ อยากแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับการทำช่อง YouTube แบบการตลาดเราจะทำยังไง ในฐานะที่เราเป็นยูทูบเบอร์นะคะ ไม่ว่าเราจะเปิดสร้างรายได้หรือยังไม่เปิดสร้างรายได้ก็ตาม วันนี้วันมาทำงานค่ะ วันไม่ค่อยมีเวลาในการทำสื่อ แต่วันน่ะจะเล่าให้ฟังถึงเทคนิคการทำงานของยูทูบเบอร์เป็นยูทูบเบอร์ต้องทำยังไง เราต้องรู้จักการฉวยโอกาสทุกสถานที่และทุกเวลาที่เราไปไหนก็ตาม ให้เราคิดถึง story นะคะ หรือ content ของการทำช่อง เห็นอะไรก็ตาม เราต้องนึกมันให้เป็น story คำว่า story คือการสร้างเรื่องราวในการทำคลิป ผู้ชมนะคะ ในมุมมองของนักการตลาดเราเรียกว่าผู้ซื้อ คลิปของเราเป็นสินค้าค่ะ เวลาเราเห็นอะไรหรือไปไหนก็ตาม หน้าที่ของยูทูบเบอร์คือการผลิตคลิปให้ได้หนึ่งคลิป เพื่อออกอากาศให้ได้ทุกวัน เช่น วันมาทำงาน วันไม่มีโอกาส ไม่มี อ่า ไม่มีเวลาที่จะหาคอนเทนต์ดีๆ อะไรแบบนั้น เราต้องใช้สถานการณ์ สร้างวีรบุรุษ นั่นก็คือเวลาเราเห็นอะไรก็ตาม ให้เรานึกถึงคอนเทนต์ในการทำช่องทันทีค่ะ ดูค่ะ ตรงนี้นะคะ เป็นที่ทำงานของวันเองค่ะ เวลาที่เรามาทำงานหนึ่งวัน แล้ววันไม่มีเวลา เราไม่มีเวลา สมมุติว่าเรามาเที่ยวหนึ่งวัน ตรงสถานที่เที่ยวที่เราไปนั้นหนึ่งวัน ให้ทุกคนคิดเป็น อี พี อี พี ก็คือเป็นตอน episode เป็นตอนในการท่องเที่ยว ฝนตกดูสิคะ ปัญหาและอุปสรรค นะคะ ให้เราคิดค่ะว่าเราจะเอาอะไรมาทำคลิปดี ตรงนี้สมมุตินะคะ ไม่สมมุติละ มันคือออสโล เมืองหลวงของประเทศนอร์เวย์ สมมุติว่าใครมาแค่วันเดียวครั้งเดียวนะคะ ให้ใช้โอกาสในหนึ่งวันที่เรามาให้เป็น episode หรือ อี พี ของการทำคลิปให้ได้ค่ะ หาที่หลบฝนก่อนนะคะ <laughs> เช่น สถานที่ตรงไหนก็ตามที่เราไป ให้เรานึกถึง อี พี อี พี ก็คือทำคลิปเป็นตอนตอนเรามาเที่ยวหนึ่งวัน ให้คิดให้ได้อย่างน้อย สาม คลิปค่ะ คลิปที่เราจะทำนั้นเป็นคลิปอะไร เดี๋ยววันจะให้ดูบรรยากาศรอบๆ เผื่อว่าจะเป็นไอเดียสำหรับพี่ๆน้องๆทุกคนทุกท่านนะคะ ฉวยโอกาสค่ะ ใช้สถานที่ดูสิคะ กำลังจะทำคลิปอยู่ดีๆ ฝนตก พูดถึงเรื่องสภาพภูมิอากาศไปเลยจ้า นี่คือบริเวณที่ทำงานของวันเองนะคะ ข้างหน้าที่ทุกคนเห็นคือมาร์ทอนลัน ถ้าสมมุติว่าวันจะทำคลิปหนึ่งเลยนะคะ คลิปแรกวันจะพูดถึงอาคารสถานที่ค่ะ รูปร่างที่ต่างกันและนวัตกรรมการก่อสร้างที่ต่างกันเห็นไหมคะ ตึกเก่าและตึกใหม่ อันนี้เป็นตึกสไตล์ใหม่ และอันนี้เป็นตึกสไตล์เก่า เราทำเป็นคลิปหนึ่ง อี พี เลยค่ะ พูดถึงเรื่องสถานที่ สถาปัตยกรรมสิ่งปลูกสร้างเห็นไหมคะ คลิปที่สอง เราพาไปเที่ยวข้างในนี้เลยค่ะ เป็นมาร์ทอนลันหรือศูนย์อาหารนะคะ นี่ก็เป็นสองคลิปแล้วนะคะ มาหนึ่งชั่วโมงได้สองคลิป ข้างในศูนย์อาหารนะคะ เวลาเราเข้าไปแล้วเราเจออะไรแปลกใหม่ที่เราไม่เคยเจอ เราก็ทำเป็นคลิปอาหารแปลกได้อีกหนึ่งคลิปค่ะ พยายามนึกถึง episode หรือว่าการทำคลิปเป็น อี พี อี พี ไม่ว่าเราจะไปที่ไหนก็ตาม ไปหนึ่งวันสามารถจัดทำคลิปได้ สามสี่ คลิปได้เลยนะคะ นี่คือเทคนิคดีๆในการสร้างคลิปค่ะ ให้เราคิดคลิปเป็นตอนๆ ไม่ว่าเราจะไปที่ไหนก็ตามค่ะ ยกตัวอย่างเช่นเราอยู่เมืองไทย เราจะขับรถไปเชียงใหม่ ระยะทางนะคะ คือการเดินทางไปท่องเที่ยวเชียงใหม่ ให้เรานึกเป็นตอนๆไว้ค่ะว่าเราจะทำตอนอะไรบ้าง เป็นกี่ตอน แล้วสร้างมันเป็น playlist นะคะ ว่าเส้นทางการเดินทางจากกรุงเทพถึงเชียงใหม่ ห้าวัน ห้าคืน แบบนี้ แล้วทำคลิปเป็นตอนๆค่ะ เส้นทางการไปกรุงเทพเชียงใหม่อาจจะทำได้ สิบ คลิป สิบ อี พี ก็ได้นะคะ การสร้างคลิปเป็น story มีความจำเป็นและมีความสำคัญสำหรับยูทูบเบอร์มากเลยนะคะ story คือหนึ่งเรื่อง หนึ่งเรื่องจัดทำเป็นหนึ่ง อี พี แล้วหนึ่ง อี พี มีกี่ตอน เอามันมาสร้างเป็นตอนๆ การทำ การทำคลิปจำเป็นจะต้องมีสต็อกคลิป นั่นหมายความว่าพรุ่งนี้เราไม่รู้เลยว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นค่ะ เพราะฉะนั้นการสร้างสต็อกคลิปจะเป็นการไม่ปิดโอกาสและไม่ทำลายอนาคตของช่องเรานะคะ อย่างน้อยต้องมีคลิปสต็อก สาม คลิปค่ะ สาม คลิปเอาไว้เช่น วันที่เราป่วย วันที่ฝนตก วันที่เราออกไปไหนไม่ได้ แต่เราก็ยังออกอากาศคลิปออกอากาศของเราได้ นั่นเรียกว่าการจัดทำสต็อกคลิปนะคะ เวลาเห็นอะไรหรือเวลาไปไหนให้นึกถึงการทำคลิปไว้เป็นอันดับแรกค่ะ คลิปไม่จำเป็นต้องมีความยาวมากนะคะ เป็นคลิปที่มีความยาวในระยะเวลาที่เหมาะสมเห็นอะไรให้นึกถึง อี พี และการทำคลิปเอาไว้ การสร้างสตอรี่นะคะ ก็คือคลิปของเราต้องมีเนื้อเรื่องค่ะ เริ่มต้นคลิป เนื้อหาคลิป และตอนจบคลิปเท่านั้นเองค่ะ มี สาม ตอน มี สาม สตอรี่ หรือเรียกว่าสำหรับการตัดต่อคลิป ตัดต่อเป็น สาม คลิปก็ได้ค่ะ เริ่มต้นคลิป เนื้อหาคลิป และตอนจบจบคลิปเท่านั้น คลิปของเราก็จะมีความน่าสนใจมากขึ้นนะคะ คลิปสั้นๆ แนะนำเทคนิคดีๆ ในการทำคลิปวันนี้ หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับมือใหม่หัดทำ YouTube ทุกคนทุกท่านนะคะ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆต่อไป สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า